มากันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่า เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของภาคอีสานเนี่ยมีอยู่ทุกจังหวัดนะคะ
ครับ
อย่างเช่นที่นี่ค่ะที่นครพนมเขาบอกว่ามีที่เนี่ยหนึ่งเดียวในโลกเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าหนึ่งเดียวในโลกคืออะไรค่ะ หนึ่งเดียวในโลกค่ะที่บ้านเงินประดาพรอำเภอธาตุพนมนครพนมค่ะเขาโชว์ผลงานนะคะว่าเป็นฝีมืองานแฮนด์เมดด้วยงานฝีมือทุกขั้นตอนจากช่างเครื่องเงินโบราณเสมือนจริงทุกจุดทุกลวดลายค่ะ บ้านเงินประดาพรค่ะตั้งอยู่ที่ชุมชนหมู่ 11 ในเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะที่นี่เป็นร้านเครื่องประดับเครื่องเงินแท้โบราณที่มีชื่อเสียงนะคะในด้านผลงานอันวิจิตรสวยงามสุดล้ำค่าและก็เป็นงานแฮนด์เมด 100% เลยค่ะมีชื่อเสียงมายาวนานกว่า 10 ปีนะคะคุณผู้ชมซึ่งผลงานแต่ละชิ้นค่ะเป็นผลงานหนึ่งเดียวในโลกสุดวิจิตรล้ำค่าโดยการนำเงินแท้ 100% นะคะมาขึ้นรูปเป็นองค์พระธาตุพนมจำลองจากผลงานแฮนด์เมดนะคะขึ้นรูปด้วยงานฝีมือทั้งหมดค่ะเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบถอดแบบเสมือนจริงทุกจุดทั้งย่อสัดส่วนลวดลายทุกมุมมองสมจริงทุกอย่างนะคะความสูงจากฐานถึงยอด 29 นิ้วฐานสี่เหลี่ยมด้านละ 19 นิ้วรวมน้ำหนักเงินนะคะ 3,300 กรัมมูลค่าชิ้นนี้พี่อุ้ยคุณผู้ชมค่ะมูลค่าชิ้นนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
590,000 บาทค่ะซึ่งทุกลวดลายนะคะเน้นเสมือนองค์จริงทุกจุดเลยนะคะและกว่าจะได้ชิ้นนี้นะคะใช้เวลานานกว่า 3 เดือนเลยนะคะ ซึ่ง ผลงานชิ้นนี้ค่ะก็สื่อถึงแรงศรัทธาถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานเครื่องเงินเป็นการเพิ่มมูลค่าเครื่องเงินและเป็นของฝากมงคลเสริมบารมีซึ่งถือว่าเป็นผลงานองค์แรกและตอนนี้มีลูกค้าจับจองเรียบร้อยแล้วค่ะ
นายณัฐพัฒน์เทียนสวัสดิ์ทายาทบ้านเงินประดาพรนะครับเจ้าของแนวคิดเปิดเผยว่าสำหรับพระธาตุพนมจำลองเงินแท้ 100% เกิดจากแรงศรัทธาที่ต้องการเพิ่มมูลค่าของมาเป็นผลงานเครื่องเงินถอดแบบสัดส่วนลวดลายที่ย่อส่วนจากองค์จริงสมจริงทุกมุมมองสำคัญนะครับที่สุดเนี่ยก็คือการขึ้นรูปจะไม่มีงานหล่อจะขึ้นรูปด้วยงานฝีมือเชื่อว่าในราคา 590,000 บาทน้ำหนักเงินแท้กว่า 3 กิโลกรัมบวกกับมูลค่าทางแนวคิดนะครับงานฝีมือจากภูมิปัญญาเชื่อว่าไม่แพงมั่นใจใครมีไว้บูชาจะเสริมบุญเสริมบารมีแก่ตนเองและครอบครัวครับ
โอ้โห งานละเอียดมากนะคะสวยงามจริงๆค่ะแล้วพอเป็นเครื่องเงินแท้ 100% พี่อุ้ยคือมันมีมูลค่ามากๆนะคะดูสิคะ
ครับ ก็เลยมีมูลค่า ใช่ครับ
หนึ่งเดียวในโลกก็คือมีชิ้นเดียวและชิ้นนี้มีเจ้าของแล้ว
ใช่
ค่ะ